เตรียมมาพบกับปรากฏการณ์ใหม่ครั้งยิ่งใหญ่นะคะ มาแน่มาแน่นมันแน่ค่ะ กับตัวตนตัวจริงของพวกเรานะคะใน Mono Original สองพันยี่สิบสาม นะคะ ในวันศุกร์ที่ เก้า ธันวาคมนี้ค่ะ
เตรียมพบปรากฏการณ์ใหม่ ครั้งยิ่งใหญ่ สนุกแบบเต็มแม็กซ์ทะลุทุกหน้าจอ มาแน่ มาแน่น มาแน่ ทั้งหมดนี้ใน Mono Original สองพันยี่สิบสาม ตัวตน ตัวจริง เก้า ธันวาคมนี้ อย่ากระพริบตา
วันศุกร์ที่ เก้า ธันวาคมนี้นะคะ เจอกันแน่เลยค่ะกับ Mono Original สองพันยี่สิบสาม นะคะโหตื่นเต้นแล้วค่ะ
เดี๋ยวจะแถลงข่าวช่วงบ่ายนะ
ค่ะ
แล้วก็จะเห็นของดีที่อยู่ในโมโนของเรารับรอง
อืม
ครับ
ว่าคุณผู้ชมจะติดอกติดใจเลยนะขอบคุณนะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ